สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้เจอกันโดนพี่น้องจ้า คิดฮอดบ่เด้
คิดฮอดกันบ่น้อ
คิดฮอดกันอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยู่ช่องแม่น้องเท็นเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้เรากำลังจะย่าง
ไปส้อนกุ้ง
ไปส้อนกุ้งพี่น้อง
กุ้งเต้น กุ้งเต้น
กุ้งเต้น กุ้งเต้น ส้อนแล้วก็กินเลย
มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งขี้ตกนำ
มีจักเนาะ ขี้ตกหลายเด้อพี่น้องนี่นะ
ขี่รถผ่านทางมาเห็นบ่เนาะ ลอย
แม่น
เห็นสองกัน สองกกนะ
สองกก ป๊าด เอาถุงยางก็บ่ได้เอาลงมานำ
เออ
เอาใส่ใบตองมันโลดนะ คันเห็น นั่นพี่น้อง ในต้นกุ้ง มันอยู่ในต้นกุ้งพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเอิ้นต้นกุ้งเนาะ
ภาษาไทยเรียกกุ้ง
แม่นว่ะ มันน่าจะมีนะคันแบบนี้นะ ไม้กุ้ง ไม้จิกก็มีเลยพี่น้อง
นี่พี่น้อง นั่นขี้ซี่น้อย
ขี้ซี่
อาชีพเก่าเฮามันแต่ยังน้อยเนาะ
แม่น
อาชีพพ่อน้องมอดนำ
เฮ้ย ใส่ซอมันคือบ่เห็น
แม่นสั้นนี่ อันสมัยยังน้อยขึ้นไปขาดเนาะนี่เห็นบ่นี่ เลาะป่าเลาะดงพี่น้องเอ้ย เฮามาไกลเติบได้มื้อนี้นะ
แม่นั่งรถมาไกลเติบพี่น้อง ผ่านหลายอย่างพี่น้องพุ้น สวนอ้อยสวนมันเขา จักอยู่ไสน้องก็ได้พี่น้อง เพิ่นย่างไปก่อนเลย ย่างตามไปเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย ถือหมวกสองใบไปเลยพี่น้อง
หมวกคู่รู้กัน
หมวกคู่ หมวกคู่หนูกะอา
ทีมงานสู้ค่ะ
แล้วน่าจะเก็บเบิดแล้วนะ ขี้ตกแถวนี้นะ ทางไปนะพี่น้อง ป้า อันนั้นนะสวนอ้อยเขาได้พี่น้องจ้า อยู่ทางพุ้นที่เฮาแนมเห็นไกลๆนั่นนะ
หยุดจอมาด้วยพี่น้อง เขยลาว
<laughs>
พกสองข้าง ต้องมีพกค่ะ
พี่น้องเอ้ย ไปล่าผู้เมื่อคืนเลยก็ติดธงติดไทยก็มานำ ผู้บ่าวเลี้ยงเบียร์พี่น้อง ก็เลยจับยัดใส่เบาะรถมานำ ก็เลยมีอันน่ะ เอามาจิบอยู่พี่
หน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ความสุขเล็กๆน้อย
ๆ ปมแบบว่าจมอยู่กับนั่นน่ะก็
จมหลายก็บ่ดี จมหลายก็บ่ดี เฮาต้องแบบให้เจ้าของพีแน่
แม่น
ทางใดบัดนี้เหรอ อู้ สนีห้องหา สนีหาผู้ สนีหาผู้ได้อพี่น้องจ้า ผัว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  ตายตาย
จ้า น้ำมัน
น้ำคอย ในพี่น้องใหม่คอยใครบ่เคยเห็น
ต้นข่อย
ต้นห้าง งามจักจั่นลายบ่เอ้ย
ป้าเธอน้อย
ฮะ
เห็นได้เช้าขี้ซี่ได้นี่
ใส่
สอมันน่ะ
อ๋อ แต่มันบ่ใหญ่มันหักยาวเด้ด้ามมันน้ำเอื้อยนี่เด้บ่เทิงบ่
เทิง
อยู่เอ้ยสิคืน ด้านมันแตกแล้วมันหัก
เอา
เทิงอยู่เจใหม่ ประมาณนี้เอาเจ
ว่ากันขึ้นเอาเนาะ
คันเมื่อยไล่ก็บ่ต้องขึ้นมันมาก็ได้
แท่งมาเทิงจริงนะเจ
เทิง
อย่ามันหัก
โอ้ยแค่ต่อยมันก็ลงมาเลยเจ
มันหักจะมันแตกก็เราก็แกก
นี่พี่น้องเห็นกันบ่ได้นี่ น้องนั่นบ่ที่เฮาจะมาลงนะ อ้าวอยู่โลดพุ่นไหน อ้าวอยู่โลดพุ่น ถือมาอยู่แต่บ้านอยู่โลดพุ่น มีไข่บ่จัก บ่ได้เอาหยังมาเลย
เอาถุงยางมา
ดอกหักคณะเกียรติดอกไม้มาเลย
ใช่
นี่ งามอันนี้
สอนทางไหนก่อน
เฮยังกระสะอ่อนได้พี่น้อง
โอ้โห คือว่าเอาทงมาว่ะ
อ๋อหางหมดแดงฮะนะ 1 2 3 4 5 6 7 8
มีหางหมดแดงเกียมพร้อมจ้า
ลอง
เพียงเลย
เอาไว้มันไข่
ลองยกเบิ่งดูไอ้ลองตองมันนักอยู่
นักอะไร
คันนักก็มีไข่ได้
มีไข่ได้
ลองยกเบิ่ง
โอ้นักมาสิ
นักบ่อ๋อ ไข่เต็มมาจ้ะ
นักมาสินัก
กระต่ายเด้มี
นักอะไร
แง่แล้วก็เล่ากระเล่าเบิ้งกระต่ายเด้มีอยู่
จ้ะ
นี่
กระต่ายเด้ผายมา
กระตาใส่อันเฮนะ
แง่ว่า
อันนี้ก็ตะกบพี่น้องลูกตะขบ
ตะขบค่ะแม่
ตก
อย่าให้ชูนะยังไม่ลง
สิแย่ไข่มดแดงมาดูกระต่าย
หญิงจอยเธอพูดอะไรนะ
มดแดงสด
ส้มหมดแดง
ไข่จำปานี่สองห้างสามห้าง
มีครับยัง
จ้า
มีไข่มีอะไร
จ้า
ดักหันหนักนะคือหมดแล้วครับ
เห็ดเด้อ
อย่าพาไปต้องไหน
เอาต้องเนาะ
กี่ชูนเลย
บ่ให้ต้องหักสิซูน
ตักว่า นั่งดู
นัก
โอ้ยมันน่ากบสิเด้อโอ้ย
อันนี้อ๋อ
โอ้ยไข่อะไร
ใช่
ตึงไหน ตึงก็ตึงพูดเอา
เอาหมดแดงนี่
เอื้อย ตกลงสิมาหาหยัง <laughs> คิดซี่ก็อยากได้มดแดงก็อยากเอาดอกไม้ก็อยากเก็บ
เอาลงนะแม่ลงนะแม่
<laughs> เครียดก็สิหา
เบี้ยกันกำตาแต่
อ้าว กินเบียร์ก็ต้องมีห้ำแล้วเนาะ
บัตรสิว่าเลยครับพี่น้องก็
นี่เรากลับลง
เฮ้ยนั่นเนี่ยไม่
คุกก็ตามป้าจะพูดอย่างนี้ลุงจะลงกันแล้วนะ
ห้างใหญ่อะไร
มดแดง
ไอ้ลงเนาะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยลงน้องน่ะได้พี่น้องพุ่นที่บ้านเลย
ไข่มดแดง
โอ้ กินเต็มเต็ม
ปลา
ทางนาสิบ้านเลย
นะคะก็เห็นมัน
ในใส่ชุดที่แรกจะได้เอื้อย
ขึ้นเที่ยงเทิงขึ้นไปเก็บ
เจ๊งไหน
อีหยังอันนี้หึ
เที่ยงเทิง
เอ้
เจ๊ง
ย
กี่ตรงน่ะ
ปลาพี่น้อง
หมวกกับหมวกแดงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขียนมาอยู่เท่าไหร่
ขากระชันดอกเก็กดอกแดก
เขียนเบ้าเขียน
ลงลงลงอยู่นี่แหละ
มาเลยพี่น้อง
เมียโจะบ่นี่
จะลงกับผู้ใดนี่ฮะ
หาหยัง ผักเกษตรพี่น้อง
จอยไม่ให้เขาถ่ายให้คลิปมาลงกับคอย มานะฮาฟ้า
เอื่อยฮาจัดพี่น้องจ้า
สบาย
เสียงเปิด
น้องป้องไป
เสียงเปิดเบียร์นะ
อันนี้คือนางเอกของเราพี่น้องค่ะ
ลงป่า
โดย
ปานิวลงปานิว
จะเรื่องเบี้ยเรื่องนี้เรื่องกูโลด
จับไปเฮ้ย
10ล่างบ่อิ่มนางว่ะ
บ่แม่นกินแล้ว ออกก็นาง
สองสาว
นางผู้เดียวนะ10ล่างบ่อิ่มเบิ่งกว่าพี่น้องเอ้ยพุ่น
กระเพาะคนเดี๋ยวบ่
คนเดียวได้คันหลายคนยังสิพอว่าได้
แย่หูแย่หู
หิวจะได้เสียมาเอามาเดี๋ยวนี้เว้ย
รถจอดเขาไปใส่
มีกบนอนไอ้เลือเละดิ
มา
ให้ไอ้จอนคุดซา
อ่ะช่วยกูลงน่ะ
น้อง
สิลงกันนั่งจอน้องจอบอกให้ไปถ่ายคลิปให้ยังว่าอยู่
มาถ่ายเว้ย
อ๋อ
เอา
เรากินเบียร์เบิดก่อน
มันได้กินมันลกกินมันตะเกินดอกมันหยกลงโลด ก็ว่าเป็นน้
ภาพมันนำเด้อ
ขาดไปนำ
คนสวยค่ะคนสวย
มันนี่ซองสาวอัน
สองสาวที่ลงน้อง
สบายดีพี่น้องปองปายมันนี่ซองสาวจะได้ลงไปหาจับปลาคออยู่น้องพูดได้บ่ได้กันไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง
พี่น้อง กำลัง
เอ้า
หลอกค่ะ
นางจอยเหรอครับ เอ้า จอยค่ะ
ำเธอก็แบกส่งมึงเลย
มันนี่กำลังหลอกขาบเด้อพี่น้อง ปลาซิวกับบ่เอาเด้อจ้าเอาแต่ปลาคอ
แต่ต้มยำแซ่บ
เอา เอาขึ้นมาเอาปลาซิวเอาแต่ปลาซิวเด้อเดี๋ยวปลาคอบ่เอา
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้
นี่แต่ปลาซิวละทิมเราเด้
อ ขึ้นทางใดนี่ฮะ
อ้าว โตกันยากลัดหน้าก็เต้งไว้หมดแล้ว
โง่มากเลย
ขึ้นขั้นเลยเอ้ยขึ้นขั้นเลย
เออ
ขึ้นขั้นเลยขึ้นขั้นเลย
เย็นกับเย็นพี่น้องเอ้ย
ป้าขับรถ
ยังโหดเฮ้ย
มาลุ้นกัน
ยี่โฮส
หยุดเด้
พี่น้องมาลุ้นกัน อาสิไปทางใดวะ
นี่ข้ามไปนี่นะบ่เลิกดอก
โอ้เขาต้อง ขณะข้ามหันก็ได้ถอดเกิบข้ามยิง
ไม่ได้เลิกดอก
ไล่มันไม่เคยป่าฮะ
เออ
ก็พอแล้วก็พอ
เจมากกับตบนั่นมาข้างๆกันนะเออ
เอา
หัวได้แล้ว
<laughs>
โทรศัพท์อีนี่ตกน้ำสิคุ้มวันนี้
บ่ทุกเจ้าก็กลับมาเฮ้ย
ครับเฮ้ยข่าวมานี่
พักก่อน
มา
กลับมากลับมา
ถอดเกิบฮะ
อ่า
ถอดหัวเข่า
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
กุ้งเด้อค่ะพี่น้องขายบัตรแรกบอกให้เอาเด้อค่ะมา
กุ้งทองก็ขึ้น
<laughs>
ปะนะวะ
เจ๊มันตะพี่นะ
รอบแรกเขาบอกห้ามเอาเลยเนาะ
มาคอยเบิ่งน้ำ
น้ำไม่คอยเบิ่งน้ำ
เฮ้ยหยกด้วยเฮ้ยหยกด้วยอันนี้คือลายแต่ว่า
ในสายมานน่ะ โอ้ยลุงส่งมาผิดโตเลยแค่นี้นี่นะเปื้อนไปเลย
ตั้งชีวิตเลย
ใช่เอื้อยฮะ
ปลาขับคลองหรือปลานิลหน่อย
ปลาขาบคลองจ้า
ครับของจ้า
อ่ะขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมา
จะกุ้งเด้อพี่น้องกุ้งกุ้ง
โอ้ยมีแต่ขี้ดิน
ยังไงหรอ อุตส่าห์พิจารณากุ้งว่ามีแต่กุ้ง
เฮ้ย
เด้อพี่น้อง
<laughs> มีแต่ขี้ดิน
เด้อ
มันหรือว่าความจริง
อ่ะเธอ
ปลาขับคลองพี่น้องปลาขับคลอง
คือสงามเนาะ
เอาปลาซิวงามเนาะ
โอ้ยปลาซิเดิร์ดเนอะปลาซิเดิร์ดก็มีด้วยค่ะพี่น้อง เอองามดีนะกุ้งนั่นน่ะเนาะ
ปลาขับคลอง ตอนแรงเฮ้ยเตียงว่าอันฮะ
กู ต้องขับเนาะสิได้เนาะ
โอ้ยบอกขำก็ได้คือกันเลยเฮ้ย
สองสาว
อุลายอันนี้พี่น้อง
สองสาวลุยจ้าแม่กับลูก
สาว แม่กับลูกเด้อนี่
สบายดีพี่น้อง
เนาะ เก็บกุ้งนะพี่น้อง
ไปกลุ่มพี่น้องเมืองป่านี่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 
ของเนาะ
นี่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 ป่าแถวว่าพี่น้องเอ้ยมันคืออีนี่นะ
<laughs>
ปลา
ตายตายตายแล้ว
เก็บปลาใส่กันพี่น้อง
เออพี่น้องจ๋าจากสิโฟกัสทางใดพี่น้องไอ้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องค่ะ
ปลาของนะพี่น้องเด้อ
สิแหละชีวิตกระเทยพี่น้องกลางคืนก็ออกหาล่ากลางเว้นก็ออกหากิน
<laughs>
หาพ่อได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องมาแรงมากก็ออกล่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันหน่อยเด้อพี่น้องป้องปาก
พอได้จับก็มีแฮง
ไม่ได้หยังดอกไปนั่งเล่นกินอาหารป่าไป
บ่แข็งก็อย่ามันบ่เอื้อย บ่พอได้จับก็มีแฮงบ่แข็งก็อย่ามันวะ โอ้ยเออ
ว่าเรื่องหัวม่วนได้พี่น้องเอ้ยอย่าถือสากันได้แก๊งพวกนี้แก๊งมักม่วน
แกงหมักม่วนเซินหัวพี่น้องจ๋า
อืม
คันบ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวคันบ่ได้ผัวก็บ่มีแฮงพี่น้องเอ้ย
บ่แฮงหยังเอื้อย
เมียงตำจอก
<laughs>
ก็ทำแก้วพี่น้อง เออปลาของตัวใหญ่เนาะ
ปลาของงามๆเนาะ
แม่นางามอันนี้
งามได้แต่ยังมา
บาทแรกพี่น้องบาทแรกได้นี่ได้ งามอันนี้เนาะ
บาทแรก
ยังงามอยู่เลย
เอาแล้ว
เอา
น้องกุ้งไป
เอาขึ้นไปจ้องขากแต่สาวนี่โว้ย
<laughs>
จ้องก็อายได้เว้ยเอากล้องจ้องหน้าไม่ได้จ้องป้าได้เนี่ย
จ้องคนสวยเนาะ จ้องสองแม่ลูก
ตอนนี้เนี่ยจ้องสามแม่ลูก
มีลูกสาวเพราะว่าพาลูกจ้าสบายดีจ้าพี่น้อง พาลูกสาวออกมาหากินกลางคืนแล้วกับเอากาลา
ขึ้นแล้วก็ลาผู้
มีแต่พี่น้อง
กลางเว้นกันล่าเหยื่อ
ศิลชีวิตพวกกระเทย สมัยเก่าบ่แม่นสมัยโบราณ สมัยใหม่เฮ้ย
มาแล้วพี่น้อง
เฮ้ยได้รถสองแม่ลูกจ้า มียังงับอยู่ขึ้นเด็ก
เต้นดกเด็กดกเด็กอยู่
หอย จะมันงาม
งามอหลี
ปลามีตัวใหญ่
เฮ็ดสวยอยู่
ตัวใหญ่ตัว
ป้าหอยจูบให้มันบักใหญ่หนึ่ง
ตุ้ยอหลีเนาะ
เอาจุบก็เอาได้ค่ะ
ได้ของเฮา
สะออนเด้ สะออนเด้
ปลากับคลองแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปรถ
ปลาหน่วยบักใหญ่เนาะ
มาได้หน่วยเดียวไปหน่วยลาย
อ้าวเป้งให้โตงมลงงมได้เด่น โตปฏิญาณเพียง
เป็นยากนี่เอ้ย
บ่มีตำรวจนำดอก
โอ้นี่ว่าตำรวจมันนั่นอันเขาซิมแล้วค่ะ
โอ้ยอันนั้นนะที่แต่แปะในขี้ตุ่มมานะ
เอาล่างเอา
ปลาของ
สองซ่องพี่น้องเอ้ยซ่องชาวจอยกับซ่องชาวจอย
อันนี้
กับซ่องแม่น้องเทนไหม ดูซิ
2 บาท
เยอะไหม2 บาท 3 บาทพี่น้อง
พอก่อยแหละ
จับแล้วก็สอด
หน้าหน่อย
พี่น้องจ๋ามาฮอดนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ติดตามครั้งต่อไปพี่น้อง สวัสดีค่ะ